เทสกบแก้วฮะวันนี้ มาสองคัน โอเคนะ หยิบสุ่มมาเลยนะฮะเอาเป็นนีโม่เลยนะ นีโม่เป็นตัวหนึ่งกับ สีเหลืองเลยแล้วกัน รุ่นใหม่ฮะสองตัวนี้ ฮะ ลองดู เอานะฮะแกะกล่องเทสนะฮะเอาเป็นตัวแรกก่อนนะฮะ ขนาดหกเซน ตัวนี้รุ่นใหม่ฮะ สับ จริงๆจะตั้งชื่อว่าสับบันไลฮะแต่พิมพ์ผิดไปแล้ว ตั้งชื่อว่าสับใบไลฮะ แก้วสองพันสิบสามนะฮะขนาดหกเซน เหมาะสำหรับคอชโดฮะ โอเคนะ ใส่แล้วไปฮะลองดูฮะ ตัวเหยื่อนี่ลอยน้ำครับ เห็นว่าลอยน้ำ ลองดูกัน ดู action นะ เอาได้ไหมตัวนี้ เกี่ยวฮะเกี่ยว โอเคนะ ถ่ายเห็นไหม
เห็น
สี่จุดห้า ลองดูฮะ สี่จุดห้า เสียงเครื่องดังมากเลย โอเคนะครับสับใบไลฮะ